ผู้ใหญ่แน่ใจนะ ว่านายอำเภออยู่
แน่ใจครับ ผมเช็คเรียบร้อยแล้ว
ดี ยังไงวันนี้ฉันต้องพบนายอำเภอให้ได้
ท่านครับ รีบไปกันเถอะ ว่าอยากจะเห็นหน้านายอำเภอคนใหม่ใจจะขาดอยู่แล้ว
ทดเพี้ยน แกสองคนเฝ้าอยู่แถวนี้นะ ถ้านายอำเภอออกมาแล้วก็ สะกดรอยตามไป
ครับท่าน
เฮ้ยนายอำเภอ ทำไมหน้าคุ้นจังอะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าวันนี้ท่านนายอำเภอไม่สะดวกพบครับ คุณกำนัน
เชิญครับท่าน คุณเดชาเสียกวงและผู้ใหญ่เฮี้ยมขอพบนายอำเภอครับ ยังไงฝากด้วยนะ
เสียใจด้วยนะครับ พอดีว่าวันนี้ท่านนายอำเภอไม่สะดวกรับแขกครับ
คุณเป็นแค่ผู้ช่วยไม่ใช่เหรอ มีสิทธิ์อะไรมาคิดแทนนายอำเภอ
ผมไม่ได้ตัดสินใจแทนครับพอดีว่าท่านนายอำเภอเนี่ยสั่งไว้ว่าวันนี้ไม่รับแขกเนื่องจากว่าท่านเป็นไข้หวัดสายพันธุ์ที่รุนแรงมากเกรงว่าจะแพร่เชื้อให้กับคนอื่นครับ
โอ้ โห ก็ ดูเหมือนว่า ในอำเภอคนนี้สุขภาพจะไม่ค่อยแข็งแรงนะ
นั่นสิครับ อ่อนแอแบบนี้ ระวัง จะตายเร็วเหมือนนายอำเภอคนอื่นๆนะครับ
ถ้างั้น ผมก็ขอฝากกล่องของขวัญ ชุดดูแลสุขภาพให้กับนายอำเภอด้วยกันแล้วกัน
เอ๊ะ กล่องดู แปลกๆเหมือนกันนะครับ โอ้ กล่องของขวัญมูลค่าขนาดนี้เนี่ยผมเกรงว่าท่านนายอำเภอจะรับไว้ไม่ได้นะครับ
คุณไม่ควรคิดแทนนายอำเภอนะครับ
นายอำเภอบอกไม่รับก็คือไม่รับสิ ถ้าขืนยังเซ้าซี้ ฉันจะจับข้อหาติดสินบน
โอ้ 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 ใจเย็นๆสิครับกำนัน ไอ้จั่วนี่มันคงจะหยิบกล่องผิดมานะครับ ต้องขอโทษด้วย
แถจนสี่ข้างถลอกหมดแล้วมั้ง
ถลอกไปทั้งตัวแล้ว
เอาละ ถ้าในอำเภอไม่สะดวกที่จะให้พบ พวกเรากลับก่อนกันแล้วกัน ไปพวกเรา
คราวหลังอย่าหยิบของขวัญมาผิดอีกนะ คุณเดชา
ทำไมหน้าคุ้นๆนะ เหมือนเคยเจอมาก่อน